เดี๋ยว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  รอบนี้เป็นรอบสาธิต อ่าเดี๋ยวอย่าลืมนะ ผู้ชนะจะมีกลุ่มผู้ชนะจะมีคะแนนให้นะครับ กลุ่มผู้ชนะจะมีคะแนนให้นะครับอ่า นะเออ อ่าพร้อม สามสี่ อ่าเดี๋ยวจับคู่ครับจับคู่ต่อ ต่อพี่ตาต่อเลยต่อเลย อ่า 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 มีมีคู่ไหนไม่มีไหมครับมีคู่ไหนครบคู่ไหม ใครมีคู่ยกมือ ครบนะครับ พร้อมนะครับ สามสี่ <laughs> อะไร เออ อ่ามา ดวลกันหนักมากใครจะแชมป์ละงานนี้ อ่า อ่าพร้อม สามสี่ <laughs> เอาละครับเอาละครับอ่าสองคู่สุดท้าย อ่าสองคู่สุดท้าย อ่า อ่า <laughs> พร้อมยัง เอาดีๆนะเอาดีๆนะเพื่อกลุ่มของเราเออ เออ เออ <laughs> สามสี่ โอ้ อ่าไม่เป็นไรกลุ่มเดียวกันก็ไม่เป็นไรเอออ่าพร้อมนะครับพร้อมนะครับ โหแสดงว่ากลุ่มนี้ไม่เสียผลประโยชน์เลยนะกลุ่มเนี้ย อ่าพร้อมนะครับพร้อมนะครับ อ่า ฟังนะ คะแนนจะตามนี้นะครับ ฟังดีนะคะแนนจะตามนี้นะเพราะเดี๋ยวปล่อยชนะก่อนเดี๋ยวจะบอกคะแนน อ่า อ่าพร้อม สามสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ใครกลุ่มหนึ่งที่เป็นบวกไหม อ่าเดี๋ยวบวกกลุ่มหนึ่งครับไปเร็ว บวกสี่กลุ่มหนึ่งที่เป็นลบครับ กลุ่มหนึ่งผมมือเพื่อนนะครับศูนย์คะแนน ไป ไปเข้าที่ไปเข้าที่ อ่ะกลุ่มสองกลุ่มสองอ่ะฝั่งบวกครับฝั่งบวกกลุ่มสอง บวกสี่ ลบอีก ปุ๊บ ศูนย์คะแนน กลุ่มสามครับเชิญครับบวก กลุ่มห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ามาครับลบลบหนึ่งลบสองลบสามหกคะแนนไป อ่าต่อไปครับกลุ่มสี่ครับ กลุ่มสี่สองห้าเป็นสิบลบ ลบหนึ่งเหลือเก้าครับไป ต่อไปครับกลุ่มอะไรครับกลุ่มห้า แปด ลบ เหลือ ห้าไป เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าพร้อมสามสี่ อ่าต่อไปครับใกล้แล้วใกล้แล้ว พร้อม สามสี่ เอาละครับรอบรองแล้วครับรอบรองแล้ว พร้อม สามสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์คะแนนอาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ ดูคาดว่าจะติดลบในงานเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งคิดคะแนนไว้ก่อนอย่าเพิ่งคิดคะแนนไว้หรอใจเย็น อ่ะ พร้อม สามสี่ เดี๋ยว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 เอาใหม่ไม่ได้ยินเสียงเพลง อ้าวสามสี่ กลุ่มหนึ่งชนะครับเชิญเดี๋ยวเราคนไหนชนะคนไหนที่เป็นห้าคะแนนอ่าห้าคะแนนเก็บไว้ก่อนอ่ากลุ่มหนึ่งมาอ่ามา ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่าลบครับ ลบหนึ่งลบสองเหลือ
วางแผนไว้ดีนะ
เหลือเหลือเก้าไป อ่ากลุ่มสองครับบวกครับกลุ่มสองบวกมา กลุ่มสองบวกเร็ว บวกสอง ลบ ลบ ลบหนึ่งลบสองลบสามลบสามลบสาม อ่ากลุ่มสามครับ เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่แปดแปดลบสองเหลือบวกหกไป กลุ่มห้าครับกลุ่มห้าเอากลุ่มสี่กลุ่มสี่ แปดหกอ่าโอเคหกครับ หกลบ สี่เหลือ สองอ่าโอเคบวกสองไป